ซึ่งตรงนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าเป็นพระพุทธชินราชที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ครับ ทิศตะวัน ใช่
ของวัดแห่งนี้
แล้วเขาบอกว่าในคราวนั้นเนี่ยในการหล่อองค์พ่อพุทธชินราชเนี่ยมีตาประขาวหรือเทวดามาช่วยทำการเททองสร้างองค์พ่อพุทธชินราช
อืม
จนแล้วจนเสร็จจนสำเร็จ องค์พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเนี่ยก็เลยอยากทราบว่า
อืม
ตาประขาวคนนั้นเป็นใครถามเหล่าช่างถามเหล่าชาวบ้านอะไรต่างๆที่มาหล่อพระพุทธรูปในคราวนั้นนะองค์พ่อเขาบอกว่ามีช่องฟ้าเนี่ยเปิดเป็นลำแสงลงมาแล้ว
อืมอืมอืม ครับ
ตาประขาวคนนั้นก็ได้ลอยขึ้นไป ในสมัยรัชกาลที่5ในหลวงรัชกาลที่ 5จะอัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินราชไปอันนี้คือตามความเชื่อตามที่เขาเล่าบางคนบอกว่าโอ้โหลมฟ้าลมฝนพัดมาหมดเลย
ครับ ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงปาฏิหาริย์ให้รู้แหละว่าให้
ใช่ใช่ใช่
ว่าอยาก
รู้รับทราบว่าเราไม่ต้องการย้ายเราต้องการปกป้องเมืองสองแคว
ครับ
คนเมืองนี้
อื
ใช่ใช่
พิษณุโลกของเราให้
ม
ครับ
คงอยู่สืบทอดต่อไป
อืม
นี่น้ำตายังคลออยู่เลย
ใช่มันเป็นน้ำตาความ
เล่าด้วยความปลื้ม
ครับ
ปิติ
ปิติเล่าด้วยความรู้สึก
จริงจริง
ครับ
ใช
จริงๆที่
จริง
่
มีใจต่อ
พระพุทธชินราช
สิ่งที่อยู่
ใช่
อืม
ใช่
ณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
เมืองของตัวเอง
ที่นี่
ครับใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง